สวัสดีนะครับ ปลูกมันคนเดียวสเต็ปแรกนะครับ เอารถไถนี่นะครับ ใส่ผานตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็ไปไถเอามันขึ้นครับ นี่ครับ ยันมานะครับสามสิบเก้าแรงนะครับ เอาไถขึ้นแบบนี้นะครับ ครับ วิธีปลูกมันคนเดียวครับ ไปดูกันขั้นตอนแรกก็เอารถมาไถนะครับ ครับ รถมาไถแบบนี้ แล้วก็ ไถขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอามากองกันนะครับ เอามากองแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตัด วิธีการตัดนะครับ คนเดียวนะครับ เราตัดแบบ ถือมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ถือมาค่อยๆทำมันก็นานเสร็จนะครับ คนเดียวก็สมมติว่าถ้าอยู่ในพื้นแล้วก็ตัดแบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็เอาแบบนี้ไปทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ ทำมือเดียวก็ได้ครับ นี่ครับ แป๊บเดียวเสร็จนะครับ แล้วก็ เอาไปแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา เข่งนะครับ มาใช่ไหมครับ แล้วก็เอามันนี่ครับ ไปใส่ นี่นะครับทำคนเดียวก็ทำสเต็ปประมาณนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ผม ผมทำคนเดียว มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ วิธีการปลูกมันก็เอา แค่ห้าไร่นี่นะครับ ผมปลูกห้าไร่ หมดปุ๋ยแค่สองสอบนะครับ ก็ หัวมันก็โอเคอยู่นะครับ ก็ทำไปเรื่อย สมมติว่าถ้าจ้างก็ ไม่ได้ตังค์เยอะนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ความสามารถเรามีแค่ไหนแล้วก็ เอาไป พัฒนาให้ตัวเอง เพราะว่าตัวเองคนเดียวก็ วันละรถสองรถวันละสองตัน ก็วันละประมาณ สามสี่ ตันก็ได้นะครับ ตันละ สองบาท สามสิบห้าสตางค์ ครับ นี่นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปประมาณแบบนี้นะครับ ทำไปคนเดียวเราเหนื่อยเราก็พักนะครับ เหนื่อยเราก็พัก แต่ว่าถ้าเราจ้างใช่ไหมครับ มันไม่ค่อยคุ้มครับ เพราะว่าถ้าทำคนเดียวได้ขนาดนี้ทำคนเดียวก็ได้นะครับ ได้วันละ สองสามตันประมาณนี้ครับทำคนเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ครบอยู่นะครับ ก็มีรถไถใช่ไหมครับ
มาดูวิธีการเอามันใส่เข่งนะครับ วิธีการทำนะครับทำคนเดียวนะครับ เราเอามือนะครับสองมือนะครับ จับเยอะๆเลยนะครับ เอาไปใส่เข่งให้มันเยอะๆนะครับ ทำช้าไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะไม่เสร็จนะครับทำคนเดียว แต่ว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะครับ เราก็ต้องหอบประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เต็มแป๊บเดียวก็เต็มเข่งหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ วิธีการเอามันนะครับ ใส่เข่งนะครับ แล้วก็ยกนะครับ คนเดียว ยกขึ้น แล้วก็เอาไปเทนะครับ ใส่รถนะครับ มาเบิ่งวิธีการยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นใส่บ่าเลยนะครับ แล้วก็ย่างไปเทใส่รถนะครับ เทใส่รถ แล้วก็มาเอาอีกเข่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้นอีกครับ เราต้องย่อตัวลงติดดินนะครับ เราจึงเอามันขึ้นนะครับ จั่งซั้นมันสิเมื่อยนะครับ มันสิล้า
ทำคนเดียวก็ สมมติว่าเอามันมาใส่รถใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นมาบนรถใช่ไหมครับ แล้วก็เทจัดเรียงให้มันเต็มรถนะครับ มันทำคนเดียวก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ จุดคุ้มมันก็ไม่ได้จ้างไม่ได้เสียตังค์นะครับ เราขายมันมันก็ได้หมดทุกบาทนะครับ ก็เติมแต่น้ำมันนะครับ แล้วก็ค่าแรงเรา สมมติว่าถ้าเป็นแรงงานเขาวันละสามร้อยวันละรถก็วันละห้าพันก็ได้วันละห้าพันนี่แหละครับ สมมติว่าถ้าขยันก็ได้วันละสองรถครับทำคนเดียวไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงครับ ใกล้เต็มรถแล้วครับทำไปคนเดียวเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ลงจากรถไปนะครับ ลงจากรถ อ่า แล้วก็สเต็ปต่อไปก็เอา นี่นะครับ เข่ง เข่งมันครับ อ่า แล้วก็ไปเอามันใส่เข่งครับ เอามันใส่เข่ง แล้วก็เฮ็ดคือเก่าครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ใกล้เต็มรถแล้วครับ นี่ครับ มันก็ขุดไปเรื่อยๆครับ เอารถไถยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ นี่ครับ คันนะครับ ขุดครับ ถ้าบ่ใส่รถไถก็ขุดบ่ได้ครับ บ่แล้วครับมื้อนี้ครับ แกนว่าค่าครับดินครับ นี่ครับ ตอนนี้ฟากู้ครับ มันขึ้นราคาครับ สองบาทสี่สิบครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งเหนื่อยครับ นี่ครับ ใกล้เต็มรถนะครับ เต็มรถก็เอา ทำให้เต็มใช่ไหมครับทำอันนี้ให้เต็มแล้วก็เอาขึ้นมา เอา เอาซองเข่งขึ้นมาครับ เอาซองเข่งขึ้นมาแล้วก็ต้องขึ้นมาเทครับ ตอนแรกไหวอยู่ครับเอาไปมา เมื่อยแล้วครับ สูงครับนี่ครับ บ่มีบันไดบ่มีหยังครับโยนขึ้นมาครับ โยนขึ้นมาแล้วก็ต้องขึ้นมาครับ ทุก สองเข่งครับ สองเข่ง เมื่อยแต่ก็ต้องเฮ็ดงานม่วนๆครับสนุกสนุกสนาน พ่อแม่เขาลำบากก็ดีเยอะครับ ถ้าพ่อแม่ บ่ พ่อแม่บ่สำบายผมก็ห้ามสำบายครับ พ่อแม่ก็ต้อง ให้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่ ด้วยครับ เจ้าของเป็นหยังก็ จั่งซี้ละครับ ทุกข์ยากก็ต้องลำบากก็ต้องอดทนครับ กูมันคนเดียวก็เป็นแบบนี้แหละครับอดทนเอา นี่ครับ แห้งสูงแห้งเมื่อยครับ ต้องขึ้นมาทุกสองเข่งครับอ้าวลงไป ปึ๊บ นี่ครับ เมื่อยนะครับอดทนเอาครับ พ่อแม่เรายังไม่สบายเราห้ามสบายครับแค่นี้นะครับ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจทำคลิปคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ